อย่างวะ ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ เมื่อนี้ก็มาหาเล่นน้ำครับ ในรอบจากเดือนกับบุรุน่าจะโดนเติบแล้วจะลืมข้าวครับ ข้าวซิดเบ็ดซิดปรากฏปลาคัง น้ำน้ำโขงไปมุนสั้นละนะครับ มื่อนี้ก็มาหาเล่นไม้ประจำครับอ่างน้ำพานนี่เก่าแล้วครับ พี่น้อง มากับทีมงานอีสานสายขัวครับครับพูด อันนั้นทีมงาน พ่อใหญ่พันธุ์ครับอันนั้น พ่อใหญ่พันธุ์บึงกาฬครับ ปูนยกมืออยู่อันนี้น้องมิ่นครับทีมงานอีสานสายขวนะครับ <laughs> ทั้งหน้าคนพานหลันครับนั่นพานหลัน พานหลันพานกุ่นพานโจกไปทางไหนระบุนะครับ เอาเดี๋ยวเข้ามาถ่ายรับชมคลิปใต้หน้ามันครับ ปลานิลน้อยใส่ทอดครับ กำลังจะลอยหนีครับกับยิงบัวทันวางยาเนี่ย ลอยเข้ามาบาดเผือ เกือบยิงบัวทัน ใส่พอดีกินตัวนี้ เข้าไกลครับเกือบยิงบ่ถึก นี่ครับขึ้นน้ำนะครับ ยิงเอาซ้ำนี่นะครับพอได้อยู่ได้กินครับเอาไปไล่ก็บ่มีหม่องสิขายครับ เอาแค่พอได้อยู่ได้กิน ปลานิลสี่แต้มปลาสูตรตัวหนึ่งนะครับ หาแต้ม นี่ครับผลงานพันมินเบ้ย พันมินมีแต่บักใหญ่ปลาลุมครับผมไปผมมาพ่อปลาลุมจักตัว คุณนะพันมินได้ปลาลุม ปลาลุมสองตัวตัวนี้ ไม่เป็นอันนี้ปลาเมีย ตัวนี้ปลาเมีย
แม่นตัวนี้
ปลาเมีย ปลาลุมสองตัวครับปลาเมียปลาเมียสองสามสี่โอ้ปลาลุมสาม พันมินหมานครับพันมินมีบักยังไง ของผมมีตัวน้อย หาปลาลุมมาพ่อครับได้แต่ปลาจอน เอาแค่นี้แหละครับพอได้อยู่ได้กิน ยิงไปหลายก็ว่ามีหมองขายครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง แล้วพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย